ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ลูกที่รักของพระเจ้าสิ่งที่เราแสดงออกก็คือว่าหัวข้อเลยพระคัมภีร์บอกในเอเฟซัสบทที่5ข้อ2ก็คือว่าจงดำเนินชีวิตด้วยความรัก เอเมน ลูกที่รักจะดำเนินชีวิตด้วยความรัก แค่นี้เอง จบในนามพระเยซู อาเมน เราเองทำไม่ได้แต่เราหวังพึ่งพระเยซูมันอาจจะยากหน่อย เอเมนไหมครับ เราเองนะทำไม่ได้แน่นอน แต่เราหวังว่าวันนี้ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูทำให้เราได้และเราจะได้รับพระพร เราเชื่อว่า พระเจ้าจะอวยพรเรา เอเมน เรายืนขึ้นอธิษฐานขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่สามารถกลายเป็นลูกที่รักของพระเจ้าได้ กลายเป็นคนที่เราทั้งหลายนั้นรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองได้ อธิษฐานขอฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเยซูคริสต์ที่จะช่วยเหลือเรา สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้ขอพระองค์มอบกำลังแก่เราทุกคนพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายจะมีกำลังมีเรี่ยวแรงที่จะสามารถทำได้พระเจ้า ที่จะสามารถเลียนแบบพระเจ้าได้ ที่จะสามารถดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นลูกของพระเจ้าได้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังที่ขาเรา เสริมกำลังที่หัวใจของเรา เสริมกำลังที่มือของเรา เสริมกำลังที่จิตวิญญาณของเรา จะสามารถกลับกลายเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าได้อย่างเต็ม ล้นเต็มตัวพระเจ้า คริสตจักรของพระเจ้าจะขยายออกไป การงานของพระเจ้าจะเติบโตออกไป การงานของชีวิตเรานั้นจะเป็นการงานที่พระเจ้าอวยพรอีกต่อไป พระเจ้ากำลังขยาย พระเจ้ากำลังพิสูจน์หัวใจของเรา ให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ ได้รับการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้า เป็นฤดูกาลใหม่ของพระเจ้าที่พระเจ้าจะเติมเต็มในหัวใจของเรา ขอพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ ขอพระเจ้าผู้ทรง สถิตอยู่ท่ามกลางเราผู้ทรงพระชนอยู่นั้น จะทำให้เราทั้งหลายนั้นได้กลับกลายเป็นลูกที่รักของพระเจ้า และตลอดทั้งปี 2024 ท้ายนี้ ต่อไปปี 2025 เราจะได้ยินเสียงว่าพระเจ้าบอกเราว่า เจ้าทั้งหลาย เจ้าเป็นลูกบุตรที่รักของเรา เจ้าเป็นลูกที่เรารัก เจ้าเป็นลูกที่เรารัก ในนามพระเยซู เราทั้งหลายมั่นใจว่าเราจะ สามารถสำแดงตนในฐานะบทบาทที่เราเองเป็นลูกที่รักของพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน อาเมน ตบมือกับพระเจ้า ให้กำลังใจคนข้างๆหน่อยว่าท่านเป็นลูกที่รักของพระเจ้า เอเมนไหมครับ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้อันอวยพร สรรเสริญพระเจ้าเรา ประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ เชิญอธิษฐานเผื่ออาหาร เอาพ่อไทยอธิษฐาน
พ่อไทยพ่อไทย
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา พี่น้องเราอธิษฐานพร้อมกัน อธิษฐานเผื่ออาหารมื้อเที่ยงฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้จัดสรรจัดเตรียมอาหารมาไว้ในแผ่นดินโลกให้สัตว์และมนุษย์ได้รับประทานอาหารทุกสิ่งอย่างที่ข้าพระองค์ลูกหลานข้าพระองค์จะรับประทานมื้อเที่ยงนี้ขอพระองค์ทรงทำความมหัศจรรย์ในอาหารอาหารทุกสิ่งอย่างเป็นยารักษาโรคอาหารทุกสิ่งอย่างเป็นยาเสริมพละกำลังให้มีร่างกายแข็งแรงฮาเลลูยาขอบพระคุณขอพระองค์ทรงอวยพรผู้จัดสรรจัดเตรียมอาหารให้เขาได้มีแต่ความสันติสุขมีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้าอาเมน ฮาเลลูยา